ไอ้แก้มไปไหนอ่ะ
พอกันทีกับแอนน่ะ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ทนแล้ว
เออกูเอาใจด้วยว่ะ นี่อะไรอ่ะแก้ม
ก็ที่นอนใหม่ไงทนไม่ไหวแล้วแอนมันนอนดิ้นเตียงเก่าก็ปวดหลังก็เลยซื้อใหม่เลยจ้าแล้วยืนทำอะไรอยู่ช่วยยก
เออเออเออโหอุตส่าห์ดีใจได้เปลี่ยนแฟนใหม่
เปลี่ยนแฟนนอนดิ้นไม่ได้ งั้นเปลี่ยนที่นอนแทนแล้วกัน โจทย์ก็คือที่นอนแบบที่คนข้างๆนอนดิ้นแล้วเรายังไม่รู้สึก ข้อ สอง คือฉันอายุ ยี่สิบสี่ แต่อายุสันหลังปาไปแล้ว แปดสิบสี่ จ้า ปวดหลังไม่ไหว ก็เลยไปเจอสิ่งนี้ที่นอน Zen ทู Pocket Spring จาก Sleep Happy ความเก๋ที่ หนึ่ง คือนางอัดสุญญากาศใส่กล่องมา แล้วพอแกะน้องก็จะออกมาเติบโตข้างนอกแบบนี้ ที่นอน Zen ทู ตัวนี้ช่วยลดการสั่นสะเทือนได้ แบบว่าลองขยับแล้ววางแก้วเอาไว้แก้วยังไม่ล้มอ่ะ นอนสบายมากระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนเลย ไม่แปลกใจที่เขาเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ Sleep Happy จัดส่งฟรีทั่วประเทศแถมประกันสูงสุดนาน สิบ ปี
ได้เวลาเปลี่ยนที่นอนแล้วค่ะทุกคนที่นอนเก่าเริ่มย้วยแล้วนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนหน่อย แล้วพักหลังๆ คือปวดหลังนะคะ ก็เลยคิดว่าการเปลี่ยนที่นอนเนี่ยมันน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว เราเลยมองหาที่นอนใหม่นะคะ ที่ไม่มีปัญหาพวกนี้แล้วก็ราคาไม่แรง จนได้มารู้จักกับที่นอน Pocket Spring รุ่น Zen ทู ของ Sleep Happy เราขอบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ๆ เพราะระบบ Pocket Spring ทำงานแบบแยกอิสระทุกชิ้นส่วน สามารถรองรับสรีระได้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย แล้วยังเสริมด้วยชั้นโฟมที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย รองรับสรีระได้อย่างดี ไม่สะเทือนคนข้างๆ และยังระบายความร้อนได้ดีมากๆ ของมีคุณภาพขนาดนี้เพราะว่า Sleep Happy เขามีโรงงานผลิตเป็นของเขาเอง
โรง
ทำให้ลูกค้าแบบเราได้สินค้าในราคาที่คุ้มค่า แต่คุณภาพเกินร้อยเลยค่ะ